สามสองหนึ่งแชะ หัวโล้น มาทำไม จริงๆเลยเฮ้ย <laughs> จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย อืม โตขึ้นอีกแล้วเหรอ ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับผมแม่หายไปตั้งหนึ่งอาทิตย์ไปไหนเอ่ย <laughs> ไปบวชนะครับผมก็แม่ใหญ่นะครับ หรือว่าย่านั่นเองแต่ผมเรียกแกว่าแม่ใหญ่นะครับผม เสียนะครับผมก็เลยกลับมุกดาหารอย่างไวเลย วันนี้กลับมานะครับ กลับมาดูสัตว์เลี้ยงนะครับ คิดถึงมากๆนะ กลับมาชนิดแรกเลยที่คนชอบถามหาก็คือกบนะครับ ว่ากบเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้องกบแล้วก็พาน้องกบเนี่ยมาเล่นน้ำให้เต็มอิ่มกันไปเลยนะเพื่อนๆนะวันนี้จะเป็นคิวกบ bullfrog อ่าพรุ่งนี้จะเป็นคิวกบ horned frog นะครับผม หรือวันนี้อาจจะเอากบไทยเผือกมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการให้อาหารนู่นนั่นนี่ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปพาน้องกบเล่นน้ำ เต็มที่เต็มอิ่มแน่นอนนะ <laughs> โอ้ดูดิเนี่ยครับอุ้ยดูดิ นี่หน้าเหมือนผมเลย <laughs> ดูดิ เหมือนกันเปล่าโอ้ยสองพ่อลูก <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะเพื่อนๆนะอืมหัวโล้นมาทำไม มาเพื่อนๆโอ้โห เต็มถ้วยเต็มชามเหมือนเดิม ไม่ได้กินอาหารเลยนะ กินแต่แมลง น้องบอกว่าให้แมลงไปสองวันนะครับ นอกนั้นมันไม่กินเลย มาโอ้ย ลงเรือน้อยลอยวนอ่าวเรือจมเลยโอ้ <laughs> เอ้ย ปะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพวกเจ้าอู๊ดเจ้าอู๊ดเจ้าวัฒนยุนะครับ มาลงด้วยดีกว่า แต่พี่เบิ้มมาไม่ได้นะ พี่เบิ้มยังจำศีลอยู่ยังออกบวชอยู่เลยนะพี่เบิ้มนะครับผมมาไม่ได้ แต่วันนี้ก็จะมีอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับแป๊บนึงขอปิดน้ำก่อน แล้วก็จะย้ายกบทุกตัวลงมาเล่นนะครับเพื่อนๆมาดูกันมันแน่นอน อืบอืบอืมวะทันยุอุ้ย ทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้โอ้โห อ่ะ นี่วะทันยุ <laughs> เป็นไง เฮ้ยยื่นโอเนี่ยน่ารักจริงๆเลยวัฒนยุเนี่ยก็น่ารักมากๆเลย <laughs> เป็นไงเราอ่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นไงบ้างโอ้เบ่งกล้ามนะโชว์กล้ามโชว์กล้ามหน่อยโชว์กล้ามหน่อย โอ้โชว์กล้ามไหม ไม่ได้โอ้ไม่ยอมนะ เฮ้ยปะ อ่ะมาดูเจ้าเบียดอ่างนะเพื่อนนะ เบียดอ่างเอ้ยนี่ตัวเล็กของเราปะเบียดอ่าง เล่นน้ำกับพี่ๆระวังนะระวังเป็นอาหารพี่ๆนะลูกนะ ลงไปตรงถ้วยเอ้ย <laughs> ชนถ้วยพอดีเลยเอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เบียดอ่างออกจากถ้วยไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มามา ดูอุดดีกว่า ฝั่งตรงนี้ตรงนี้เป็นกบไทยเผือกนะเพื่อนนะ นี่นี่นี่กบไทยเผือก โอ้ย ก็มันยังไงเปรี้ยวมากกบไทยเผือกนะครับเพื่อนๆเอาไม่อยู่นะ ถ้าเอาลงมาเล่นเนี่ยต้อง น่าจะได้วิ่งกันยาวๆนะ <laughs> มาอุดว้าวอุดเอ้ย อ้วนเหมือนเดิมเลยเราเนี่ย อ้วนป้อมอ้วนป้อมขาสั้น <laughs> อ้วนป้อมอ้วนป้อมขาสั้นเหมือนเดิมเลยอุดเนี่ย อ่ะอุดอ่ะ ลงไปเลยลุย เอาเอาเอาบึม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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ยอุดเนี่ยน่ารักมากเลยนะเอาสายยางออกดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เกะกะนะครับผมส่วนเบียดอ่างเบียดอ่างกลัวพี่ๆจะกินเบียดอ่างหลบอยู่นี่เบียดอ่างอยู่ไหนผมอยู่นี่ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยเอ้ย <laughs> จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยเอ้ย ไออ่าง เบียดอ่างเอ้ย สมชื่อจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวดิเหมือนกบแดดเดียวเลยเพื่อน <laughs> อืมไอ้อุดอุดเอ้ย เออโอ้ยไปแล้วอุดว่ายน้ำดู ดูตูดดูตูดอุดดูตูดอุดอย่าดูตูดอุดนะอุดเป็นผู้หญิงอุดอาย <laughs> โอ้มาดูมาดู อุดเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะอายุเยอะกว่าไอ้พวกยื่นโอกับวัฒนยุตั้งหนึ่งปีนะแต่อุดเป็นตัวเมียตัวเลยเล็กกว่านะครับผม ตัวผู้เนี่ยจะใหญ่นะกบสายพันธุ์นี้ โอ้ กบในนี้อาละวาดแล้ว กบอาละวาดเพื่อนๆ โอ้ย เอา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 ออกมาไหม จะเอามันอยู่ไหม ฮึ ใจเย็นๆฮะ โอ้ย โหดมากเลยนะเนี่ยกบกบไทยนะกบไทยเผือกเพื่อนๆอ่ะโหดมากเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกเอาเนาะ กบไทยเผือกเนี่ยโอ้ไข่เต็มท้องเลยเนี่ยเพื่อนๆ ไข่เต็มท้องเลยจับดูรู้เลยเนี่ย เออว่ะ อืม ป่ะเดี๋ยวทำคลิปแยกดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่น่าไหวกลัวจะคุมไม่ไหว อ่าถ้าดูก็จะได้ดูแค่กบไทยเผือก อย่างเดียวเนาะป่ะ มาเล่นน้ำกับเด็กๆดีกว่าเอ้าวัฒนยุมาทำอะไรที่นี่โอ้ยดำผุดดำว่ายขออนุญาตลงอ่างนะ ขออนุญาตลงอ่างกับน้องกบเลยละกัน เฮ้ย <laughs> ไอโอโอเอ้ย โอ้โหไม่ได้เจออาทิตย์หนึ่งลอกคราบโตขึ้นอีกแล้วเนี่ย นี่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 เพื่อนๆเห็นไหม ขาวๆเนี่ย คือคราบกบนะเนี่ยเห็นไหม เห็นปะนี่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 เออนี่ในมือผมเนี่ยคือคราบกบคือกบมันโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับมันจะทำการลอกคราบเออเนี่ยลอกอีกแล้วเจ้าโอเนี่ย โตอีกแล้วโอ้ไหนไหน ดูไหนดูไหน โอ้โหดูดู อืม โตขึ้นอีกแล้วเหรอลูกหืม อืม เอ้ยโอ้โหอันนี้ก็ดำเก่งเหลือเกิน ดำเข้ามาทำไมตรงนี้กูเสียวถอยออกไป <laughs> อึ๊บเบียดอ่างไม่ไปไหนเลยเบียดอ่างอยู่ในนี้ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปกลุ่ม สามสองหนึ่งแชะโอ้ <laughs> ได้รูปแล้วได้รูปปกแล้ว <laughs> รูปปกคลิปของเรานะเพื่อนๆนี่ <laughs> โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู โอ้โหไปไหนละคาบไม่โอเมื่อกี้ นี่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 อยู่ตรงนี้ โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นปะ หลุดออกมา เรื่อยๆเลยนะ โตเรื่อยๆเลยเนี่ย อืม วัฒนยุไปไหนอีกแล้วนี่วัฒนยุอยู่นี่ ดำน้ำเก่งมากเลยนะดูดิ โอ้โห วันนี้เต็มที่นะเพื่อนเล่นน้ำมันเต็มที่เลย <laughs> เอ้ยเอ้ยมึงจะไม่ออกมาว่ายน้ำเลยเลยลูก เบียดอ่าง ออกมาหน่อยเฮ้ยกูกลัวพี่ๆกินกู <laughs> ก็คอยดูแลอยู่คอยดูแลอยู่ไม่มีใครทำอะไรหรอกนะ เนาะ เออ ไม่ได้เจอกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะโอ้โหกลับมานี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะเพื่อนๆ ตัวใหญ่ขึ้น จริงๆอ่ะรู้สึกว่ายังไงอ่ะผมมาดูปุ๊บอุ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะอู๊ดเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอู๊ดใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะไม่รู้แหละแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยรู้สึกว่าโตขึ้น ไอ้โอนี่ก็โอ้ดูดิโตขึ้นนะเข้มขึ้นเยอะเลยดูเหมือนว่ายังไงอ่ะ ดูเป็นผู้ชายขึ้นเยอะนะโอนะใช่ไหมโอ ลูบหัวหน่อยเด้อลูบหัวหน่อยเด้อ ส่วนเจ้าเบียดอ่างนี่ก็สมชื่อนะครับผมยังอยู่ในอ่างเหมือนเดิมเนาะ ส่วนมาดูวัฒนยุวัฒนยุนี่ก็โอ้มุดมุดเก่งมุดดีนะเพื่อนๆยังชอบยังไงอ่ะชอบมุด <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ย โอ้ยใจเย็นๆลูกโอ้ยเนี่ยอยู่นี่เนี่ยอืม อืมสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องกบนะเพื่อนนะเล่นน้ำกันไปแบบนี้เนาะนานๆเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะปล่อยให้น้องกบเล่นน้ำไปอย่างนี้แหละ จนกว่ากบจะเหนื่อยนะครับก็จะได้เก็บเข้าสู่กล่องเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมนะครับ มาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เกมด้วยเด้อพี่เกมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่หายไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆโอ้ยพวกนี้ดูดูดูมุดเต็มตีนกูเลย <laughs> โอ้ยเห็นเท้าต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยมุดมาทำไมเนี่ย ไปเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายเด็กๆด้วยบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย <laughs>